วียนตำแหน่งแต่งภาพลักษณ์กระชับอำนาจ
ไทยรักไทยก็พลังประชาชนเพื่อไทยหมุนเวียนมาเป็นรัฐบาลเรื่องครม.เนี่ยก็จะอยู่ในแพทเทิร์นนี้
ทำไมต้องปรับครม.ครับโดยจังหวะเวลาด้วย timing ในทางการเมืองมันมันถึงเวลาแล้วเหรอหรือยังไง
ก็มันถึงเวลาเวียนตำแหน่ง
ฮะ
แต่งภาพลักษณ์ แล้วก็กระชับอำนาจ
เวียนตำแหน่ง
แต่งภาพลักษณ์
แต่งภาพลักษณ์กระชับอำนาจนี่อีกนิดเดียวอาจารย์ต้องไปแข่งกับคุณอดิศรเพียงเกษ
แล้วก็กระชับอำนาจ
แต่งกลอนในทางการเมืองแล้วมันแปลว่าอะไรอาจารย์สามท่อนนี้อาจารย์ขยายความหน่อยฮะ
คืออย่างนี้ pattern ของวิธีคิดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ ในอดีตตั้งแต่เป็นพรรคไทยรักไทยจนกระทั่งมาถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะมีการแบบแผนในการปฏิบัติของเขาเนี่ยมีการเวียนตำแหน่งกันตลอดนะครับ การเวียนตำแหน่งนั้นเนี่ย มันก็เกิดมาจากการที่องค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมาจากคนห้ากลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกเป็นกลุ่มทุนหนุนพรรค กลุ่มทุนหนุนพรรคเนี่ยก็มักจะมีฐานสสอยู่จำนวนหนึ่ง เช่นใครบ้างสุริยะ สมศักดิ์เสี่ยแป้งมันนี่เป็นต้น กลุ่มนี้เนี่ยตำแหน่งจะแข็งปึ๊ก โอกาสที่จะโยกย้ายหลุด น้อย อย่างมากก็หมุนเวียนนะ เปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นเองเรียกได้ว่าถ้ารัฐบาลเพื่อไทยอยู่สี่ปีพวกนี้ก็อาจจะอยู่ถึงสี่ปี
เขาถึงกล้าลาออกจากสส
ด้วย
ใช่
ถูกไหมอาจารย์อันนี้คือสิ่งที่สะท้อนอย่างหนึ่งว่าแข็งปักแน่นอน
ใช่ ถูกถูก ถูก แข็งปักนะอ่า
อ่านี่กลุ่มแรกอ่ะ
อ่ากลุ่มแรกนี่ไม่ปรับแน่นอนถ้าปรับก็เวียนไม่ออกจากครม.
โอเค ครับ
กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มคนสนิทรับใช้ใกล้ชิดสายตรงอย่างเช่นภูมิธรรมจุลพันธ์พวกนี้เป็นต้นนะกลุ่มนี้เนี่ยเก้าอี้ก็แน่นแต่ว่าถ้าหากว่ามีสิ่งจำเป็นที่สำคัญก็สามารถออกได้แต่ถ้ายังไม่มีสิ่งที่ไม่จำเป็นใดๆกลุ่มนี้ก็ยังแน่นอยู่เป็นหูเป็นตากลุ่มสภาพให้กับนายใหญ่นะครับ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มสร้างภาพลักษณ์ กลุ่มสร้างภาพลักษณ์เนี่ยปกติมันจะมีอยู่สองกลุ่มหลักๆก็คือนักบริหารมืออาชีพแล้วก็นักวิชาการ กลุ่มนี้ในสมัยไทยรักไทยเนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าในสมัยเศรษฐาเนี่ยไม่มี กลุ่มนี้แทบไม่มีเลยนะครับ
เอ่อสมัยไทยรักไทยผมกำลังนึกภาพท่านอาจารย์สุรเกียรติแบบนี้ได้ไหม
อาจารย์สุรเกียรติอาจารย์ปุรชัยแม้กระทั่งอาจารย์สมคิดในช่วงนั้น
โอเค อ่า
ก็
เป็นทีมนักบริหาร
เป็นทีมอ่าเป็นทีมมืออาชีพสร้างภาพลักษณ์ใช่ใช่
ทีมวิชาการ
แต่
ตอนนี้ยังไม่เห็น
รัฐบาลเศรษฐาไม่มีนะก็ไม่เป็นไรกลุ่มนี้ก็หายไปนะ กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มทำงานการเมือง กลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในช่วงเลือกตั้งเนี่ยจะหาเสียงลุยนะแล้วก็ในช่วงที่เป็นฝ่ายค้านก็จะทำหน้าที่บริหารพรรค อย่างโดดเด่นนะครับอย่างเช่นสุทินคลังแสงชลน่านสีแก้วนะครับแต่กลุ่มนี้เนี่ย ข้อด้อยของเขาก็คือเขาทุนน้อยนะแล้วก็ไม่ค่อยมีฐานสสสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นเป้าที่จะถูกปรับออกมากที่สุด แล้วก็ นอกจาก คนที่มีบทบาทโดดเด่นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีกลุ่มบ้านใหญ่เล็กๆบ้านใหญ่ขนาดเล็กอะนะที่มองว่าเออพอนั่งตำแหน่งสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะย้ายเอาออกแล้วก็ย้ายบ้านใหญ่เล็กอื่นๆเนี่ยเข้ามาเพื่อเป็นการกระจายกัน เพราะงั้นเนี่ยการปรับครม.ครั้งนี้ จะปรับตรงกลุ่มนี้มากที่สุดนะครับ
กลุ่มที่สี่
ส่วนกลุ่มที่ห้าเป็นกลุ่มที่ดำรงตำแหน่งด้วยเหตุผลต่างตอบแทนที่อาจจะไม่เปิดเผย ต่อสาธารณะ อย่างในกรณีรัฐบาลชุดนี้เนี่ยคนที่อาจจะเข้าข่ายกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
ครับคุณเสริมศักดิ์
ครับใช่บทบาทในพรรคก็ไม่ได้มีอะไรการหาเสียงก็ไม่ได้โดดเด่นแต่อยู่ๆก็มาเป็นรัฐมนตรี
คุณเกรียงเข้าข่ายไหม
คุณเกรียงอาจจะเข้าข่ายกลุ่มสี่นะเป็นกลุ่มบ้านใหญ่ขนาดเล็ก
อ่า
แต่ผลงานไม่เข้าตาตอนเลือกตั้ง
อยู่ทางอีสาน
<laughs> ผลงานไม่เข้าตาก็เลยอาจจะเออโอเคได้แล้วแค่นี้แล้วก็
อ่า คือภาพอย่างคุณสมศักดิ์เนี่ยมันไม่ชัดว่ามาด้วยด้วยเหตุผลอะไรจากสี่กลุ่มบนที่อาจารย์บอกคุณเสริมศักดิ์คุณเสริมศักดิ์มันก็เลยเป็นจัดเป็นกลุ่มที่ห้าน่าจะเป็นการต่างตอบแทนอะไรบางอย่าง
คุณคุณคุณเสริมศักดิ์ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งเราไม่มีทางรู้เบื้องลึกเบื้องหลัง
ถูกต้อง
แบบนั้นหรอก
กลุ่มกลุ่มนี้ก็อาจจะถูกปรับออกได้ถ้าหากว่าทางผู้ปรับคิดว่าผลตอบแทนเนี่ยพอแล้ว
เอ่อ จบแล้ว
จบแล้วนะครับ
ได้ได้พอสมควรแล้ว
ครับ
แหมอาจารย์พิชัยวิจารณ์ยังก็นั่งอยู่ในพรรคเพื่อไทยอาจารย์สติธรมีอะไรจะเถียงอาจารย์พิชัยหน่อยไหมฮะ
ไม่ไม่เถียงครับ
เถียงไม่ได้เลยเหรอ
ถูกต้องทั้งหมดครับ เพราะว่าคือเราเห็น pattern แบบนี้มาตั้งแต่ยุคไทยรักไทยแล้วนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ไทยรักไทยก็ดีจะใช้ชื่ออะไรนะครับพลังประชาชนเพื่อไทยหมุนเวียนมาเป็นรัฐบาลเนี่ย พอเรื่องครม.เนี่ยก็จะอยู่ใน pattern นี้นี่คือรากฐานที่เขา
วิธีคิด
สั่งสมมา
อืม
ความเป็นไทยรักไทยมันเกิดขึ้นมาจากการก่อ ก่อเกิดแบบนี้แล้วก็หลอมรวมขึ้นมา
แต่แต่เดิมเนี่ยคือไทยรักไทยพลังประชาชนหรือแม้แต่เพื่อไทยยุคคุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่มีพรรคร่วมผสมมากขนาดนี้มาก่อนนะ
ใช่ อันนี้รอบนี้จะต่างตรงนั้นแหละ ที่เราจะเห็นว่าการเข้าไปยุ่งย่ามกับโควต้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันจะยุ่งยากมากขึ้น
พรรคร่วม
เมื่อก่อนเนี่ยสบาย นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือคือคือพรรคตัวเองเนี่ยเสียงระดับเกือบถึงครึ่งหรือไม่ก็เกินครึ่งเพราะฉะนั้นโควต้าครม.เนี่ยโอ้โหอยู่ในมือเนี่ยเต็มไม้เต็มมือมาก
คือมันกุมสภาพเบ็ดเสร็จอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเพื่อไทยอาจจะหลักๆคืออยากจะปรับ
อือ
แต่ทำให้พรรคร่วมก็ต้องเขย่ากันไปตามไปด้วยฮะ
ใช่
อาจจะตัดไม่รู้อาจจะตัดภูมิใจไทยออกไปที่เขาอาจจะมีรูปแบบวิธีการบริหารกลายเป็นว่าพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเขย่ากันภายในหนักเหมือนกันอาจารย์
คือคือของแบบนี้มันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ คือต่อให้องค์ประกอบอ่ะมันแตกต่าง คือเมื่อก่อนคือเป็นพรรคขนาดใหญ่คุมเสียงได้ระดับครึ่งหรือเกินครึ่งเนี่ยพอพอมาเป็นรัฐบาลผสมแบบนี้มันก็อดไม่ได้ พอปรับครม.แต่ละครั้งเนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ้ยหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราอ่อนตรงไหนเราอยากได้อะไรใหม่ มาเพิ่มเราอยากเปลี่ยนอะไร มันก็เลยมีมีมีข่าวออกมาว่าเอ้ยมันอยากจะมีการแลกกระทรวงข้ามไปหาพรรคร่วมบ้างนะเนี่ยซึ่งเรื่องพวกนี้ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เราอาจจะไม่คุ้นชิน
เขาจะนิ่งเลย
ใช่
ยาวต่อสี่ปี
ให้แล้วให้เลย แล้วก็ไปจัดการกันเองแต่ว่ากรณีแบบเพื่อไทยเนี่ยนอกจากสไตล์แล้วเนี่ยเดิมพันก็สูงด้วยเนี่ยแล้วก็บรรดานโยบายต่างๆเนี่ยที่เป็นนโยบายเรือธงก็ดีนโยบายใหม่ที่อาจจะคิดขึ้นมาที่หลังก็ดีเนี่ย ก็ถูกทวงทุกวัน แล้วก็ยังมีเดิมพันคือเลือกตั้งครั้งหน้าอีกแปลว่าการปรับครม.แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วย คือมันมันไม่ใช่เรื่องของการตอบแทนกลุ่มก๊วนต่างๆภายในพรรคอย่างเดียวแต่ว่า
ถ้า
performance ตัวเองมันก็ต้องแสดงด้วย
ไม่ไม่เหมือนยุคลุงตู่ที่คือคือตกลงกันแล้วก็ก็ก็ตามนั้นมันนี่มันต้องเน้นเรื่องผลงาน
ใช่ ถูก
วาดหวังถึงความเป็นเพื่อไทยในอนาคตด้วยเพราะว่าคุณทักษิณพูดกับนักธุรกิจที่เชียงใหม่
อือฮึ
บอกคุณอุ๊งอิ๊งว่าถ้าเป็นพรรคเยอะๆเนี่ยทำงานยาก
ใช่
มันต้องทำให้เพื่อไทยโต
อ่า
ทำให้เพื่อไทยใหญ่ทีนี้การไอการใหญ่ที่จะแลกมาเป็นคะแนนเสียงมันก็คือผลงาน
ผลงาน
ซึ่งมันเดิมพันทุกกระทรวง
ใช่
มันไม่ใช่แค่กระทรวงในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยแบบเดียว
ถูกต้องถูกต้องวันนี้เขา
เวลาคนเขามองเนี่ยเขามองภาพรวม
ใช่คือวันนี้ไอ้หน้าตาครม.ที่มันปรากฏนะปัจจุบันเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งที่ผ่านการดีลกันมาคือตอนนั้นน่ะต้องการพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ก็เลยอ่ะโอเคอะไรพอเก็บไว้ได้ก็เก็บอะไรไม่ไหวก็ต้องยอมปล่อย
ขอให้ตั้งได้ก่อนตอนนั้น
ขอให้ตั้งได้ก่อนวันนี้มันตั้งมาแล้ว แล้วก็ performance ก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากขนาดที่จะ พรรคบรรดาพรรคร่วมจะไม่มีปากไม่มีเสียงเลย คือวันนี้ก็เลยต้องคือพูดง่ายๆว่า performance ตัวเองไม่เด่นปุ๊บก็ เริ่มมองซ้ายมองขวาว่าเอ๊ะไอ้ที่เก็บไว้เนี่ยถ้าได้อันนู้นมานะของพรรคนู้นที่ให้เขาไปอ่ะเอาคืนมาซะหน่อยเนี่ยขอแลกกันได้เนี่ยมันอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับมันมันก็จะมีปรากฏการณ์เนี้ยผสมเข้ามาด้วย